หมูกระเทียมพริกไทยไข่ข้นราดข้าวข้าวน้อย เออ ข้าวน้อยนี่เดี๋ยวต้องจัด พวกแกดูแม่ให้ฉันด้วยนะ ดูแม่ให้ฉันด้วยนะ อย่าให้แม่ฉันมาตอนนี้นะ เดี๋ยวฉันจะโชว์หมูให้ดู เออ เห็นปะ เห็นลายหมูปะ เลิศ เดี๋ยวก่อน มีอีก จะโชว์ให้ดู นี่ เห็นไหม อันนี้ฉันสไลด์เองเลยนะแก เลิศ ดูนี่ลายหมูนี่ ไปดูลายหมูนี่ ปังมาก สันคอนุ่มๆเลยนะแก นี่ ฉันสไลด์เองเลย มา เริ่มเลย เปิดเตาแก๊ส เติมน้ำมันหมู เออ ใส่น้ำมันหมูไป น้ำมันหมูกินไปเถอะ ไม่อ้วน ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมให้หอม ค่อยๆใส่หมูสันคอลงไป ค่อยๆใส่ไป ทีละแผ่น ทีละแผ่น เลิศๆ เออ ใส่ไป ใส่ไป เลิศๆ เลิศๆ สวย น่ากิน แล้วก็ผัด ใช้แบบว่าอย่างนี้นะ อย่าไปผัดแรง อย่าไปผัดแรงนะ เออ เลิศ น่ากินว่ะ หอมมาก หมูคือดี แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป เอาความหอมแบบตามต้องการเลยเนาะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสมอตอลงไป ซอสมอตอลงไป โอ้โห น่ากินมากแก ใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึง เพิ่มสีสัน เสร็จแล้วแกก็ใส่น้ำลงไปเลย ใส่ไม่ต้องเยอะนะ เออ เปิดไฟแรงๆหน่อยทีนี้ รอให้มันเดือด เออ สีสวย เลิศ เออ พอเดือดประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป เออ เลิศเลิศ เป็นไงบ้าง ข้นมาก แล้วก็ทีนี้ไม่ลืม เราจะต้อง ใส่ไข่ลงไปเลย เป็นฝอยๆ โอ้โห ฮะ สีเป็นไงล่ะแก ข้นมาก น่ากินมากแก ดูดิ น่ากินไหม ไปพอ มาแก เสิร์ฟ แกมันเลิศมาก ดูดิ หืม สีคือดีมาก หมูชิ้นใหญ่สุดๆ บอกเลยหมูชิ้นใหญ่สุดๆ จุกๆ ไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะ พอได้อย่างนี้แล้ว เราก็โรยผักชีลงไป เออ เลิศ ต้นหอมนิดนึง แล้วก็พริกไทยหน่อยนึง ไปดูใกล้ๆ กันเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ วันนี้เอาไปให้ลูกค้า enjoy ก่อนทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ see you.